สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้สัก เคลือบสีมะเกลือนะครับ ทรงซีเซต ใส่ชุดสูบมือนะครับ ถังยาว 20 เซน ไม้สักลายสวยๆเลยครับ ทรงกำคอซีเซต โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.